Pico ไม่ใช่เครื่องรักษาหลุมสิว เอ้า แล้วทำไมหมอเขายังเอามาขายกันอยู่เลย อันเนี้ยเป็นคำถามจริงๆของคนไข้ดรีมที่คลินิกเลยนะคะ เขาได้ดูคลิปแรกที่ดรีมออกไปไง หยุดงมงายได้แล้ว เครื่อง Pico เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องรักษาหลุมสิวนะคะ ดูมาแล้ว แล้วก็เลยหอบหิ้วคำถามค่ะ เอ้าหมอทั้งที่มันไม่ใช่เครื่องรักษาหลุมสิวอะแล้วทำไมหมอคนอื่นเขายังขาย Pico เพื่อรักษาหลุมสิวกันอยู่เลยอะมันผิดไหมดรีมก็เลยคิดว่าอะมาทำคลิปขยายความต่อจากอันนั้นดีกว่านะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะคะดรีมอยากจะให้คุณไปดูก่อนมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้เท้าความนะคะ ว่าเหตุผลทำไมนะคะดรีมถึงได้บอกว่า Pico มันไม่ใช่เครื่องรักษาหลุมสิวค่ะ เราอาจจะไปว่าคุณหมอคนที่เขาใช้ Pico รักษาหลุมสิวว่าไม่ได้นะคะ ว่าเขาทำผิด เขาไม่ได้ทำผิดค่ะ ใช้ได้แต่ใช้ได้ดีแค่ไหนมันคนละเรื่องกันนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเรารู้กันไปแล้วค่ะว่า Pico เนี่ยนะคะ มันเป็นเครื่องมือที่เกิดมาเพื่อเม็ดสีถูกไหมล่ะคะ แต่ว่ามันสามารถใส่หัวอะเลลงไป จนทำให้กระเจิงแสงและทำให้เกิดโพรงเล็กๆค่ะในชั้นของหนังกำพร้าได้ แล้วก็เกิดแผลไง มันเลยมีพฤติกรรมที่ค่ะใกล้เคียงค่ะ กับพวกกลุ่ม resurfacing หรือว่ากลุ่ม fractional laser นะคะ ที่เกิดแผลบางส่วนค่ะ แต่ลักษณะแผลของน้อง Pico นะคะ มันจะไม่ได้เป็นแผลในแบบที่ให้ผลชัดเจนนะคะ ในด้านของการปูผิวใหม่ให้ผิวมันเรียบเนียนนะคะ ได้เท่ากับฝั่งน้อง fractional ต้องฟังดีๆนะคะ ว่ามันก็ยังเกิดแผลได้ไง คือด้วยความที่มันยังเกิดแผลได้นะคะ ดังนั้นแล้วการที่เราจะเอาน้อง Pico ที่ใส่หัวอะเลเข้าไปมาขายในการรักษาหลุมสิวนะคะ มันก็ไม่ผิดค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าหลักเกณฑ์ของคนที่ต้องการรักษาหลุมสิวนะคะ สอนไปบ่อยแล้วในช่อง Acne Scar 101 นะคะ เราต้องการทำให้ผิวเราเกิดแผลอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าผิวหนังที่มันขรุขระขยุกขยิกแบบนี้นะคะ มันจะไม่มีทางค่ะ วันดีคืนดีตื่นเช้ามาแล้วจากขยุกขยิกแบบนี้นะคะกลายเป็นเรียบแบบนี้เลย มันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ โครงสร้างของผิวหนังในระบบ 3 มิตินะคะ ในระบบของ Matrix นะคะ แบบนั้นเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปค่ะ ในด้านของ architecture ไม่ใช่งานง่ายๆนะคะลูก ที่จะแบบว่าฉีดฉีดอะไรนะคะ หรือทาทาครีมอะไรนะคะ ผิวเราจากบิดเบี้ยวอย่างนี้นะคะ มันกลายเป็นแบบนี้ได้มันไม่ใช่ค่ะ เป็นงานของ tissue engineering นะคะ มันเป็นงานวิศวกรรมเนื้อเยื่อเลยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องทำให้เกิดแผลใหม่ขึ้นอีกครั้งค่ะ และซึ่งแผลที่เราจะทำให้เกิดครั้งเนี้ยมันจะต้องเป็นแผลที่สวยไง เพราะว่าตอนที่เราเป็นสิวอะค่ะ ย้อนกลับไปตอนเราวัยรุ่นอะเป็นสิวเยอะเต็มหน้าเลยนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้ไอ้เจ้าสิวตรงนั้นเนี่ย การอักเสบเอนไซม์ต่างๆอะมันกินเนื้อเยื่อเราไปค่ะ จนกลายเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนั้นนะคะสเต็มเซลล์มาอีกแล้วค่ะคำนี้สเต็มเซลล์นะคะ
ถ้าเกิดใครที่ รู้จักหมอดรีมแล้วไม่รู้จัก keyword ของเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์นะคะ คุณเชยมากเลยค่ะ <laughs> นะคะ คุณต้องไปศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเพราะว่า
สเต็มเซลล์มันมีความสัมพันธ์นะคะกับคนหลุมสิวอย่างใกล้ชิดกันมากเลยค่ะ สเต็มเซลล์ของเรานะคะมันไม่สามารถนะคะสร้างเซลล์ใหม่ๆค่ะเพื่อทดแทนนะคะเนื้อเยื่อที่มันแหว่งจากการสลายของเอนไซม์ตรงนั้นมันได้ทันไงหรือว่ามันสร้างได้ทันแต่มันโหน่าสงสารน้องมากเลยคือน้องพยายามสู้ชีวิตสุดฤทธิ์แล้วอะพยายามจะสร้างเนื้อเยื่อทดแทนได้ดีสุดอะแต่มันก็ได้แบบบูดๆเบี้ยวๆแบบนั้นนะตามยถากรรมนะคะทำให้เรามีแผลของหลุมสิวมาไง
Keyword ของเราคือเราต้องทำให้เป็นแผลอีกรอบนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องจำไว้เลยค่ะ ไม่ว่าเครื่องมือแพทย์อะไรที่คลินิกเขาซื้อมาหรือคุณหมอคนไหนเขาซื้อมาแล้วมาขายยิง ad ใส่เราเรื่องหลุมสิวเนี่ยนะคะ
ถ้ามันสามารถทำให้เกิดแผลได้ไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กแผลน้อยแผลใหญ่แผลแบบมองข้างบนไม่เห็นเลยนะคะมีแต่แผลข้างล่างนะคะหรือว่ามีแผลทั้งข้างบนข้างล่างเวอะหวะอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาสามารถเคลมได้หมดเลยค่ะว่ามันสามารถรักษาหลุมสิวได้ค่ะ เรารู้กันแล้วว่า Pico เนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะที่เกิดแผลได้เช่นเดียวกันเมื่อใส่หัว array ลงไปค่ะพฤติกรรมของน้องนะคะจะถูกเปลี่ยนแปลงไปค่ะให้มันออก ฤทธิ์คล้ายๆกับ fractional laser พวกเลเซอร์ตกสะเก็ดที่เราคุ้นเคยกันดีที่ใช้มาก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะเมื่อคุณเข้าใจจุดที่ว่าไม่ว่าเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกิดแผลได้จะเล็กจะน้อยจะใหญ่อะไรยังไงคลินิกนะคะก็จะเอามาขายหลุมสิวเราเนี่ยแหละค่ะดังนั้นคุณต้องศึกษาให้ลึกขึ้นนะคะซึ่งดรีมมักจะชอบพูดกับคนในเพจนะคะของดรีมเองว่าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะคะเราไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะต้องมานั่งศึกษาว่าเลเซอร์ชนิดนี้นะคะมันมีกลไกการออกฤทธิ์อย่างไรเกิดแผลลักษณะไหนนะคะเปรียบเทียบกับเครื่องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เราไม่จำเป็นเลยอ่ะเพราะว่าหน้าที่นี้มันคือหน้าที่ของหมอผู้ทำหรือว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าของคลินิกที่จะซื้อของเข้าคลินิกมาขายเราอีกต่อหนึ่งถูกไหมคะแต่ว่ากลายเป็นว่าสมัยนี้ค่ะเราจะไม่ต้องศึกษาให้มันลึกเข้าไปอ่ะคือศึกษาเหมือนว่าฉันจะซื้อเครื่องมือแพทย์เครื่องนั้นเองมาเปิดคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคำโฆษณานะคะของเครื่องมือที่ใช้รักษาหลุมสิวมันซ้อนทับกันหมดเลยค่ะว่ามันสามารถรักษาหลุมผิวได้นะคะกระตุ้นคอลลาเจนได้เนี่ยคำนี้กระตุ้นคอลลาเจนได้เนี่ยนะคะดังนั้นไอ้เครื่องมือแบบนี้นะคะมันจะกระตุ้นคอลลาเจนได้ก็จริงแต่ว่าการกระตุ้นตรงนั้นนะคะไม่ได้ส่งผลการเปลี่ยนแปลงในเชิงทางกายภาพค่ะที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าว่ามันทำให้โครงสร้างที่บิดเบี้ยวกลายเป็นมีระเบียบได้นะคะพวกเครื่องกลุ่มนี้ค่ะคนที่เป็นหลุมสิวก็ไม่ควรเลือกเลยค่ะเพราะว่า ของเราอะเนื้อเยื่อเรามัน damage แรงไงนะคะมันพังแรงค่ะเราจะมาเลือกเครื่องมือที่มันกระตุ้นคอลลาเจนแบบ ตะมุตะมิน่ารักน่ารักแบบนั้นมันไม่ได้ค่ะมันไม่เพียงพอที่จะมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพังๆซึ่งเครื่องที่ดรีมกำลังพูดถึงตรงนั้นนะคะก็คือกลุ่มนี้ไง <laughs> Pico ไง <laughs> Pico ที่ใส่หัว array ลงไปนะคะ กระตุ้นคอลลาเจนได้ไหมได้นะคะแต่ว่าการกระตุ้นของน้องนะคะไม่ได้มากพอค่ะที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะคะ ของแผลเป็นหลุมสิวนะคะ ที่พังๆเยินๆแบบนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณจำเป็นจะต้องศึกษาไงที่ดรีมบอกไปนะคะว่ารู้แค่ฟังเขาขายมาว่ากระตุ้นคอลลาเจนได้มันไม่พอแล้วนะคะ แค่นั้นนะคะ อย่าเพิ่งควักตังค่ะ เราต้องรู้ค่ะว่าแต่ละเครื่องที่เราจะซื้อนั้นนะคะ มันเป็นหมวดหมู่ไหน fractional อะไร microneedling หรือ nano หรือ pico หรืออะไรค่ะ เนี่ยเราต้องรู้อะค่ะ แผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมากเพียงพอไหมที่จะทำบิดโครงสร้างที่มันบิดเบี้ยวแบบนั้นนะคะ ให้กลับมามีระเบียบได้นะคะมันมากพอไหมอะซึ่งตรงนี้ดิว่ามันก็ยากอยู่นะ ยากตรงไหนที่เราอะไถมือถือดูอะค่ะ จริงๆอะดูรูปรีวิวอะไม่รู้หรอกเรื่องรีวิวเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยนะคะ
จะให้ดรีมแฉวงการรีวิวจริงๆเหรอเอออย่าพูดเลยเดี๋ยวสร้างศัตรูเพิ่ม
นะคะ คือเราไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะดรีมจะบอกเลยเราจะรู้ได้ยังไง คือไปลองค่ะ ต้องไปลองดูค่ะ คือเราพอเราลองปั๊บเราจะเห็นเลยค่ะว่าแผลที่เกิดขึ้นจากเครื่องมืออันนี้มันไม่เหมือนกันแฮะแผลอันนี้มันไม่เหมือนกับแผลของอีกเครื่องหนึ่งแฮะนะคะ และเราก็ต้องรวบรวมเป็นสถิติค่ะว่าเราชอบแผลแบบไหน เครื่องที่ทำให้เราเกิดแผลแบบไหน มันทำให้เราได้ผลลัพธ์นะคะ ที่ดีที่สุดค่ะ และเราก็ stick to เครื่องนั้นไปเลยค่ะ ก็ซื้อแต่เครื่องนั้นนั่นแหละสำหรับหมอดรีมก็คือชอบเครื่อง Venus Viva ค่ะ
เพราะอะไรดรีมบอกบ่อยๆแล้วค่ะ ใครที่ฟังแล้วก็ฟังซ้ำไปอีกก็ได้นะคะ คือการที่ดรีมเลือกซื้อเครื่องมือ Venus Viva นะคะ เพราะว่า
ดรีมมีคนไข้หลุมสิวเยอะนะคะ และคนไข้หลุมสิวเนี่ยต้องการจังๆมากๆเลยค่ะ เรื่องของการปรับ texture นะคะ ถ้าจะให้ดรีมซื้อเครื่องมืออย่างเช่นเป็น fractional pico อะไรแบบนั้นมานะคะ หรือแบบ non ablative ค่ะ คือไม่เกิดแผลด้านบน แต่ว่ากระตุ้นคอลลาเจนใสๆเบาๆ ตะมุตะมีน่ารักน่ารักแค่ชั้นผิวด้านล่างเนี่ยนะคะ ข้างบนออกมาเป็นแบบชมพูแดงๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันไม่ตอบโจทย์กับงานหลุมสิวของดรีมค่ะ เพราะว่าการกระตุ้นคอลลาเจนของเขาเนี่ยมันไม่สามารถทำให้โครงสร้างผิวนะคะ ที่มันบิดเบี้ยวกลายเป็นจัดตัวเป็นมีระเบียบได้ไงดรีมต้องการเครื่องมืออะไรที่มันมากกว่านั้นค่ะ ก็คือในกลุ่ม semi ablative อะไรพวกนี้มันจะตอบโจทย์ดรีมมากกว่าไง ก็คือถ้าเป็น Venus Viva นะคะเขาก็จัดเป็น fractional nano radio frequency ไงคะเป็นพลังงานระดับนาโนและเกิดแผลในระดับไมโครได้ และเป็นแผลที่ละเอียดด้วยสิ ลงไปจื้นหนึ่งนะคะ โอ้โห แผลมันถี่ยิบนะคะ160 จุดนะอ่ะแล้วเราไม่ได้ลงแค่จืดเดียวให้คนไข้ไงลงโอ้โหบิดแกน หลายตลบมากเลยนะคะ ดังนั้นพอมันเกิดแผลกระจายแบบทั่วๆนะคะ มันทำให้ดรีมสามารถควบคุมนะคะ เนื้อเยื่อในบริเวณนั้นๆนะคะ ที่มันพังๆเยินๆเนี่ยให้กลับมาเรียงตัวเป็นระเบียบได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ละเอียดด้วยนะคะ เป็นแผลที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปค่ะ เครื่อง Venus Viva จึงเป็นเครื่องตอบโจทย์นะคะสำหรับการรักษาปัญหาในเรื่องของ texture หรือหลุมสิวได้ดีค่ะ